สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในห้องนอนของปอนะคะ คือตอนแรกอะปอจะถ่ายคลิปในห้องทำงานแต่ว่าไฟเสียค่ะ เออ ห้องก็เลยมืดก็เลยถ่ายงานไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยย้ายมาถ่ายในห้องนอนแทนนะคะ ทุกคนจะแอบเห็นตุ๊กตาของปอแล้วก็หมอนนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป Q and A นะคะ ซึ่งก็คิดว่าไม่ได้ทำนานแล้วใช่ปะสำหรับถามมาต่อไปใช่ไหมคะ วันนี้แหละค่ะปอก็จะเลือกคำถามแต่คำถามที่แปลกๆแล้วก็ไม่ซ้ำกับคลิปที่แล้วนะคะทุกคน แต่คำถามที่ทุกคนถามเนี่ยคือมันก็จะเป็นคำถามที่แบบซ้ำๆอ่ะ อย่างเช่น หนักเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ งั้นปอขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าปอเนี่ยชื่อโอปอนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ส่วนน้ำหนักก็คือหนัก ห้าสิบ นะคะทุกคน โอเคค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคำถามเนี่ยปอก็จะโพสต์ถามใน YouTube แล้วก็ในเพจนะคะ โอเคก็คือคำถามเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ ทุกคนค่ะเขาถามว่าถ้าโควิดหายไป พี่โอปอจะไปเที่ยวไหนครับ แล้วทำคลิปมาให้ดูด้วยนะครับ เอ่อถ้าโควิดหายใช่ไหมปอก็คิดว่าปอจะไปฉีดโบท็อกซ์เพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าแก้มแบบว่าอืมแก้มเยอะมากๆเลยค่ะเพราะปกติเนี่ยปอจะฉีดแค่ปีละครั้งนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยคือยังไม่ได้ฉีดเลยนะคะ หวังว่าจะไม่มีน้องๆคนไหนที่แอนตี้เรื่องฉีดโบท็อกซ์ใช่ไหมเอ่ยทุกคน คือปอเนี่ยก็อายุเริ่มมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็ต้องหาวิธีที่ทำให้เราเนี่ยสวยขึ้นแล้วก็ไม่แก่นะคะ คือปอแก้มเยอะมากๆดูดิทุกคน เออ ก็เลยคิดว่าถ้าโควิดหายนะคะปอก็จะมุ่งหน้าไปที่ร้านคลินิกเสริมสวยเลยค่ะทุกคน ถ้าถามว่าสามารถทำคลิปมาให้ดูได้ไหม ก็อาจจะทำได้แต่ว่าเราจะไม่ลงช่องนะคะ เราจะทำแค่ว่าถ่าย story ลงใน ไอ จี พออะไรอย่างเงี้ย โอเคแม่ แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ พี่ปอเคยดำไหมคะ แล้วดูแลตัวเองยังไงบ้าง ถึงสวยแบบนี้ รักพี่ปอค่ะ คือปออ่ะเคยดำนะคะ แล้วก็ดำมากๆด้วยค่ะ เป็นสิวแบบเต็มหน้าผากไปหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็โดนล้อว่าไอเป็ดกับไอเถิกเจ็บนะ แต่คือเราก็คิดว่าอืมถ้ากูโตไปนะอย่าไปจีบกูละกันอะไรอย่างเงี้ย เออคือปอก็เคยคิดเว้ย คือปอมีเรื่องเล่าค่ะ ก็คือเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย คือปอได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะคะ แล้วก็ไอผู้ชายคนเนี้ยที่มันเคยล้อเราอะคือมันก็มาจีบเราเว้ย แต่ปอก็ไม่ได้ชอบเขานะคะ ก็แกมาล้อฉันน่ะเฮ้อเอออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแอบเล่นตัวไปนะคะ โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะอ้อลืมบอกว่าปอ ดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมคะคือปอก็หมั่นหมั่นอาบน้ำหมั่นขัดผิวกินคอลลาเจนบ้างคือปออะทำทุกอย่างเลยค่ะสมัยก่อนนะคือใช้มะเอ่อมะขามขูดเกลือขูดแล้วก็แบบว่าทุกอย่างอะทุกคนค่ะปัจจุบันตอนนี้นะคะปอกินแค่คอลลาเจนแล้วก็แค่ทาครีมนะคะแล้วก็ส่วนครีมที่ปอใช้อยู่ตอนนี้นะคะคือปอก็เคยทำคลิปบอกไปหมดแล้วนะคะก็ลองไปหาดูนะจ๊ะคำถามต่อไปนะจ๊ะทุกคนพี่ปอชอบกินอะไรแล้วก็พี่ชอบดูหนังผีเรื่องอะไรพี่ชอบดาราคนไหนใช่ไหมคะอันนี้เป็นขนมที่ปอชอบกินนะปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะนี่ค่ะมันคือขนมคอนเฟกนะคะเป็นคาราเมลนะคะทุกคนอ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็อ่าลองไป search ชื่อนี้ดูได้นะคะปอจะให้ดูนะคะเห็นไหมถุงนึงเนี่ยราคาแปดสิบบาทนะคะเออคุ้มอยู่นะพี่ชอบดูหนังผีเรื่องอะไรคะปัจจุบันตอนนี้คือปอชอบดูหนังผีเรื่อง Kingdom นะคะเป็นหนังที่เกี่ยวกับซอมบี้อะทุกคนเรื่องนี้เนี่ยดังนะคะเป็นซีรีส์ของเกาหลีนะคะก็คิดว่าน่าจะมีน้องๆเนี่ยชอบดูเหมือนปอใช่ไหมคะสำหรับใครที่ชอบดูเหมือนปอนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะเรื่อง Kingdom นะคะแล้วก็พี่ชอบดาราคนไหนคะจริงๆแล้วเนี่ยคือปอก็ไม่ได้ติ่งดาราคนไหนเลยนะคะแต่คือปอเนี่ยจะติ่งแค่วงนักร้องค่ะก็คือวง Blackpink นะจ๊ะคนที่ปอติ่งที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องเป็นลิซ่านะคะน่ารักมากๆเลยอะคือเขาเก่งอะเขาสวยเขาแบบ perfect มากๆเลยค่ะ พี่ปอเคยเป็นเด็กขี้อายมาก่อนไหมคะแล้วทำยังไงถึงกล้าแสดงออกกล้าพูดคะรักพี่ปอติดตามพี่ปอตั้งแต่ออกช่องพี่คิววันแรกอันดับแรกเลยนะคะว่าปอเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายมากๆเลยค่ะเป็นคนที่ขี้อายแล้วก็ไม่พูดอะคือแบบพูดน้อยมากเพราะว่าเราอะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่ชัดอันนี้คือพูดกันแบบตรงๆเลยนะคะปอเป็นคนที่ลิ้นไก่สั้นนะคะแล้วก็พูดไม่ชัดนะคะก็เลยทำให้แต่ก่อนเนี่ยปอเป็นคนที่พูดน้อยแล้วก็ขี้อายอะไม่กล้าออกความคิดเห็นหรือว่าไม่กล้าชวนใครคุยอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงตอนนี้ใช่ไหมคะปอก็กล้าแสดงออกนะคะเพราะว่าเราอะโตขึ้นเยอะแล้วเออเราควรที่จะแบบว่ากล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำเพราะว่างานที่ปอทำอยู่ตอนนี้เนี่ยคือปอจะต้องพูดนะคะแล้วก็ต้องกล้าแสดงออกด้วยอย่างเช่นตอนเนี้ยคือปอก็ต้องกล้าทำกล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมล่ะถูกไหมสำหรับคนที่ตอนนี้นะคะเป็นคนที่ขี้อายไม่กล้าแสดงออกนะคะไอสิ่งพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าน่าอายแล้วก็ไม่ผิดนะคะเราสามารถทำได้คนอื่นทำได้เรา ก็ต้องทำได้นะคะโอเคค่ะ คำถามต่อไปนะจ๊ะจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจในการทำวิดีโอคืออะไรครับแรงบันดาลใจในการทำวิดีโอใช่ไหมคะทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสนุกแล้วก็มีความสุขนะคะก็คือคนดูนั่นแหละทำเพื่อคนดูแล้วก็ทำเพื่อตัวเราเองนะคะจริงๆเนี่ยมันก็เพื่ออนาคตของตัวเองด้วยนะคะทุกคนอืมคำถามต่อไปก็คือพี่ปอชอบสีอะไรมากที่สุดนะคะตอนนี้ปอชอบสีเหลืองมากๆเลยค่ะเออมันน่ารักนะเว้ยคือแต่ก่อนปอเป็นคนที่ไม่เปิดใจกับสีเหลืองเลยก็คือแบบว่าอุ้ยสีขี้อะแกไม่เห็นจะชอบตรงไหนเลยอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้คือปอกลายเป็นคนที่แบบว่าคลั่งไคล้สีเหลืองมากค่ะแต่ว่าแต่ก่อนอะปอชอบสีดำนะคะเป็นผู้หญิงแบบว่า dark dark ปะก็ไม่ใช่นะคะโอเคปะคำถามต่อไปนะครับพี่ปอมีวิธีในการลดน้ำหนักยังไงคะแล้วตอนนี้น้องเบลนี่ไปไหนทำไมไม่ออกคลิปเลยปอไม่มีวิธีลดน้ำหนักนะคะปอไม่เคยอ้วนแบบอ้วนมากอะคือปอมีแค่หน้าท้องแต่หน้าท้องนะคือตื่นเช้ามามันก็หายอะเป็นปะแล้วก็สำหรับน้องเบลนี่นะคะตอนนี้น้องเบลนี่เนี่ยได้ย้ายไปอยู่กับแม่นานแล้วนะคะก็คือประมาณสองเดือนแล้วค่ะก็คือตอนนี้น้องสบายดีนะคะแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะเหตุผลว่าทำไมถึงให้เบลนี่เนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะคะเพราะว่าเบลนี่อ่ะชอบกัดน้องนะคะชอบกัดชานมคือปอเห็นแผลที่หลังน้องนะคะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ถูกกัดคือปอไม่รู้สาเหตุว่าทำไมน้องถึงกัดกันแล้วคือกัดกันทุกคืนเลยค่ะก็เลยตัดปัญหานะคะเอาเบลนี่ไปให้แม่เลี้ยงค่ะเพราะว่าแม่ปอเนี่ยเขาก็รักเบลนี่อยู่แล้วนะคะแต่ไม่ใช่ว่าปอจะทิ้งเลยนะคะคือปอก็ไปหาน้องแล้วก็ไปหาแม่ด้วยอะไรเพราะว่าแม่ปอก็ดูแลแมวดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนที่แบบว่ารักสัตว์มากๆเลยนะคะก็ถามต่อไปนะคะตั้งแต่พี่ปอเล่นเกมมาพี่ปอประทับใจเกมไหนมากที่สุดคะเพราะอะไรก็ต้องเป็น The Sims สี่นะคะทุกคนจริงเหตุผลที่ทำไมถึงเป็น The Sims สี่เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าสร้างสรรค์นะแกเป็นเกมที่แบบว่าเราสามารถมโนเออสามารถสร้างบ้านได้เออวางแบบบ้านได้คือมันดีอ่ะทุกคนมันเป็นเกมที่ดีมากนะเว้ย The Sims สี่อ่ะก็เลยชอบนะคะตัวปอเองเนี่ยปอชอบแต่งบ้านแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเกมนี้เนี่ยมันตอบโจทย์เราเว้ยก็เลยยกให้เป็น The Sims สี่นะคะชื่อจริงพี่ปอชื่อว่าอะไรคะ <laughs> ชื่อจริงปอชื่อว่าพานิดาวงจำลองสุขนะจ๊ะ พี่ปอมีแมวกี่ตัวคะมีแมวทั้งหมดสองตัวนะคะมีบราวนี่กับชานมนะคะเป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์ทั้งสองตัวเลยจ้า นี่พี่ปอมีวิธีจัดการกับสิวยังไงหรอคะ หน้าพี่ปอใสมากอยากรู้ค่ะ สมัยก่อนนะคะ เวลาปอเป็นสิวเนี่ยปอจะชอบใช้ผงวิเศษในการพอกหน้านะคะ คือแบบพอกข้างหน้าเลยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้มาจนถึงอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดอะเพิ่งจะมาหยุดนะคะ คือปอไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบปอหรือเปล่านะคะ คือเวลาปอเป็นสิวปอจะหายง่ายมาก สมมติว่าตอนนี้ปอเป็นสิวใช่ไหม แล้วคืนนี้ปอเอาผงวิเศษมาป้ายอะตื่นมาก็คือแห้งเลยนะ รู้สึกว่าตัวเองอะถูกกับผงวิเศษมั้ง เออสิวก็เลยหายไป แต่ว่าปอจะแนะนำวิธีการเช็ดหน้านะคะ คือปอจะไม่ใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้าเลยค่ะ ปอจะใช้แต่กระดาษทิชชู่เช็ดหน้าอย่างเดียวนะคะ ปัจจุบันเนี่ยปอใช้แต่เจลล้างหน้านะคะ เคยเห็นปะ มันจะมีบางยี่ห้อที่เป็นเนื้อเจลในการล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือปอก็จะใช้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ต้องงดของมันของทอดนะคะ แล้วก็ต้องกินน้ำเปล่าเยอะๆเลยค่ะ มันช่วยได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ เออ แล้วก็คำถามจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือปออ่ะอยากทำ YouTube แต่ไม่ใช่ cast เกมนะคะ คือเมื่อก่อนอะปออะชอบพูดหน้ากระจกคนเดียวเว้ย แบบว่าอุ๊ยเดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาทาครีมให้ดูนะคะอะไรอย่างเงี้ย เออ คือปอฝันว่าอยากจะเป็นบล็อกเกอร์ แต่คือไอเกมอะมันค้ำคออยู่ไงทุกคน ก็เลยเลิกเกมดีกว่านะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอะจะรุ่งในทางบล็อกเกอร์หรือเปล่า ก็เลยมา cast เกม คือปอชอบเล่นเกมด้วย แล้วก็ชอบแต่งหน้าด้วย ชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย จุดเริ่มต้นอะก็คือ อี คิว อ่ะเป็นคนบอกให้ปอเนี่ยลองทำดูนะคะ ก็คือการเล่นเกมให้เด็กๆดู นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นนะคะสำหรับคำถามของเพื่อนๆเนี่ยพอแล้วทีนี้เนี่ยปอจะมาบอกความลับของปอบ้าง มีความลับอยู่ข้อหนึ่งซึ่งปอเนี่ยไม่เคยบอกใครเลยนะคะ อยากรู้ปะปอเคยเป็นทอมนะคะทุกคน <laughs> คือปอเคยเป็นทอมหัวโปกอ่ะเคยเป็นทอมตอนแบบป หก จริงๆอ่ะคือปอเป็นทอมตอนป ห้าถึงป หกเว้ยคือเป็นทอมมาสองปี เออเป็นไปได้ไงวะแกมันเรื่องจริงนะว่าแต่ว่าในขณะที่ปอเป็นทอมอยู่อ่ะปอก็แอบชอบพี่มหกเว้ยเอ้ยพี่พี่ปหกงงไหมคือปออ่ะสับสนกับตัวเองมากๆว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นอะไรกันแน่ เออแล้วก็ตอนที่ปอเป็นทอมอยู่เนี่ยคือปอก็แบบว่าทำตัวห้าวๆอ่ะแบบใส่กางเกงโลนๆหน่อยอ่ะ แล้วก็ใส่เสื้อตัวแบบใหญ่ๆหน่อยอ่ะแล้วก็แบบปัดข้างอ่ะแกคือปัดข้างแล้วหัวก็เถิกแล้วหน้าก็ดำตัวก็ดำคือแต่ก่อนปอขี้เหร่มากอ่ะแล้วปอก็มาเลิกเป็นทอมตอนจบป หกนะคะก็คือเพิ่งจะมารู้ตัวเองว่าเฮ้ยแกฉันเป็นผู้หญิงนะเว้ยเพราะว่าปอเนี่ยไปชอบเพื่อนในห้องของตัวเองเว้ยแต่มานานแล้วแหละเออช็อกปะช็อกแหละเออคือใส่กางเกงพละแบบโหลดๆอะแล้วก็ใส่บ็อกเซอร์อะแต่คือบ็อกเซอร์เนี่ยไปเอาของพี่ชายมาใส่เว้ยแล้วก็ใส่แบบว่าโหลดๆแบบว่าเดินแบบ เอ้ยว่าไงวะ เออมันอุบาทมากทุกคนค่ะคือมันก็เป็นความทรงจำที่แบบเออครั้งหนึ่งฉันเคยเป็นทอมแต่ปอไม่เคยมีแฟนนะคะทุกคนอืมนั่นแหละก็คือเป็นทอมขี้เหร่อะคือไม่มีใครมาชอบอะ เออคือปออะตัวดำเว้ยหัวก็เถิกปอเป็นทอมที่ขี้เหร่ที่สุดในโรงเรียนอะเป็นเรื่องที่แบบว่าเศร้ามากๆเลยพูดแล้วแบบว่าเขินเลยอะแก อ่ะทุกคนคือปอก็คิดว่าเราเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายจ้า เฮ้ยว่าไงวะเพื่อนค่ะไปทบ